สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปิ้นนะคะที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ปิ้นจะมารีวิวนะคะ เป็นรถค่ะ Next Gen นะคะ Ranger Wildtrak ค่ะ คันนี้จะเป็น 6 speed นะคะ 6 ออโต้นั่นเองค่ะ ราคาจะจำหน่ายในรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 164,000 บาทนะคะ เป็นสีดำค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างก่อนที่จะส่งมอบลูกค้านะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมที่ลูกค้าสั่งแต่งขึ้นนะคะ สั่งแต่งเพิ่มขึ้นมาก็จะเห็นได้ชัดอย่าง ด้านหน้าเลยค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ FORD Ford อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะเป็นอักษรสีดำหรือสีแดงหรือสีต่างๆ ก็ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำขอบแดงนะคะ แล้วก็จะมีไฟสิวด้านบนอีก 3 จุดนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกแบบไม่มีไฟก็ได้ เช่นกันค่ะ เพิ่มเติมนะคะจะเป็นนะคะติดนะคะ ครอบนะคะครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้เข้ากับกระจังหน้าที่เปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็ ป้องกันการขีดข่วนริ้วรอยต่างๆ ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกอันนี้ รถมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ Wildtrak นะคะ แล้วก็จะมีห่วงตรงหน้ากระจังหน้าสำหรับลากจูงอีก 2 ห่วงในรุ่นของ Wildtrak นะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างนิดนึงค่ะด้านข้างนะคะก็จะติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อแบบ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถจริง ๆ ค่ะ ในส่วนของล้อยางค่ะ เปลี่ยนและอัปเกรดมาใหม่เลยค่ะยางใหญ่บึ้มเลยนะคะ เป็นล้อขนาด 20 นิ้วค่ะ และพร้อมด้วยยาง all terrain นะคะ แบบออฟโรดนั่นเองค่ะ ยกเพิ่มขึ้นนะคะอีก 3 นิ้วค่ะ พร้อมด้วยใส่โช้คเพิ่มนะคะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ของโช้คของโยงนั่นเองค่ะ กันแล้วก็เพิ่มกันโคลงต่างๆนะคะ ในส่วนของรถก็จะติดฟิล์มนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ อันนี้ราวหลังคารถมีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ติดนะคะริ้วกันริ้วรอยต่างๆ ก็จะเป็นถาดพวกถาดรองมือนะคะ ในส่วนของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็น โปรโมชั่นในของเดือนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น roll bar นะคะสปอร์ตต่างๆนะคะ ของรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ราคาจำหน่ายก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะในปี 2023 ก็อยู่ที่ 164,000 บาทนะคะ ในรุ่นของ 6 ออโต้นะคะ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะคะราคาดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะอยู่ที่ 1.89%เท่านั้นค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยอุปกรณ์ตกแต่งบางอย่างนะคะ บางอย่างลูกค้าก็เพิ่มเองค่ะ อย่างเช่นพวกล้อและโช้คนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทั้งส่วนลดของแถมดอกเบี้ยนะคะ ที่เบอร์ปิ้นเลยค่ะ 0863350341 นะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สนใจโปรโมชั่นรุ่นไหนนะคะ รถฟอร์ดทุกรุ่นโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ปรึกษากันได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
Don't stop.